เรียนท่านอาจารย์แล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะค่ะกลุ่มเรานะคะก็ได้ในเรื่องของกระบวนทัศน์การระดมทรัพยากรทางการศึกษาของโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศนะคะหรือว่าเบสนะคะพหุกรณีศึกษาภายในจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งวัตถุประสงค์นะคะก็จะมีด้วยกัน2ข้อค่ะข้อแรกนะคะก็คือจะศึกษาองค์ประกอบแล้วก็แนวทางการระดมทรัพยากรทางการศึกษาของโรงเรียนที่เป็นเลิศนะคะแล้วก็ข้อ2ก็คือเพื่อนำเสนอกระบวนทัศน์นะคะการระดมทรัพยากรทางการศึกษาของโรงเรียนที่เป็นเลิศค่ะ จากวัตถุประสงค์นะคะเราก็จะได้ในส่วนของกรอบแนวคิดในการวิจัยค่ะซึ่งผู้วิจัยนะคะก็ได้ อธิบายถึงหลักการแนวคิดการระดมทรัพยากรทางการศึกษานะคะซึ่งจะมีองค์ประกอบในการระดมทรัพยากรทางการศึกษาเนี่ย ทั้งหมด 7 องค์ประกอบค่ะก็คือจะเป็น 1 การบริหารทรัพยากร 2 ภาวะผู้นำ 3 การมีส่วนร่วม 4 ความศรัทธา 5 แรงจูงใจ 6 ด้านกฎหมายแล้วก็ 7 จะเป็นการประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็พอได้องค์ประกอบนะคะเราก็จะมาศึกษาส่วนของแนวทางการระดมทรัพยากรทางการศึกษาของโรงเรียนที่เป็นเลิศนะคะ พอได้ในส่วนของหลักการองค์ประกอบแนวทางนะคะก็จะมาในสู่ขั้นตอนการยืนยันกระบวนทัศน์แล้วก็จะออกมาเป็นกระบวนทัศน์การระดมทรัพยากรทางการศึกษาของโรงเรียนที่เป็นเลิศค่ะ
ครับผม คุณกันตพงษ์ล้ำเลิศนะครับขณะนามสกุลยังมีคำว่าเลิศเลยเรามาดูว่าวิธีการนำเสนอของเขาเนี่ยมันจะเป็นเลิศยังไงนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น2ระยะนะครับเหมือนกับกลุ่มของกระบวนทัศน์ของการสร้างโรงเรียนแห่งความสุขครับเหมือนกันเลยก็มี2ระยะ ระยะที่1ก็คือศึกษาองค์ประกอบแล้วก็แนวทางแต่ผมแต่งคำประพันธ์มาขออ่านสักหน่อยนะครับผมระยะ1ศึกษาองค์ประกอบและแนวทางให้รอบคอบต่อความเห็นแล้วยืนยันองค์ประกอบแต่ละประเด็นจากโรงเรียน The Best เป็นเช่นแนวทางอย่างที่คำประพันธ์บอกก็คือระยะที่1ก็คือศึกษาองค์ประกอบองค์ประกอบได้จากไหนได้จากการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็ได้มาทั้งหมด7องค์ประกอบแล้วเอาไปสอบถามผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากทั้ง3โรงเรียนที่เป็น The Best ได้แก่โรงเรียน1โรงเรียนเสนานุเคราะห์2โรงเรียนปิ่นนรินทร์ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนอยู่แถวๆโรงเรียนผมนะครับแล้วก็โรงเรียนที่3คือโรงเรียน
ราชบำรุง
ท่าช้างราชบำรุงนั่นเองอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเราก็ไปสอบถามทั้งเขาเรียกว่าไปสัมภาษณ์ไปยืนยันองค์ประกอบพอได้องค์ประกอบเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปได้ไปศึกษาแนวทางในการปฏิบัติที่สอดคล้องกับองค์ประกอบก็สัมภาษณ์จากโรงเรียนเดอะเบสทั้ง3ท่าน แล้วเราก็จะได้เป็นแนวทางในการปฏิบัติที่สอดคล้องกับองค์ประกอบทั้ง7องค์ประกอบ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็จะมี องค์ประกอบของการระดมทรัพยากรทาง ทางการศึกษาก็ประกอบไปด้วย 7 1. การบริหารทรัพยากร 2. ภาวะผู้นำ 3. การมีส่วนร่วม 4. ความศรัทธา 5. แรงจูงใจ 6 กฎหมายและ 7 คือการประชาสัมพันธ์อันนี้คือสำคัญการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วต่อไปก็จะเข้าสู่ระยะที่ 2 ก็มี 2 ขั้นตอนเหมือนกันนะครับระยะที่ 2 ร่างเสนอกระบวนทัศน์แล้วยืนหยัดยืนยันที่เราร่างผู้เชี่ยวชาญอ่านตรวจสอบตอบแนวทางเป็นแบบอย่างกระบวนทัศน์พัฒนาพอเราได้ แนวทางจากระยะที่ 1 แล้วเราก็จะมาร่างกระบวนทัศน์กระบวนทัศน์คืออะไรครับ
ค่ะกระบวนทัศน์นะคะ ค่ะกระบวนทัศน์นะคะในที่นี้นะคะของผู้วิจัยก็คือนายกันตพงศ์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่ากระบวนทัศน์เป็นชุดความคิดที่ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนหรือว่าในการทำกิจกรรมใดๆเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกระบวนทัศน์ก็คือชุดความคิดที่ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานกิจกรรมใดๆ ก็จะได้เป็นการร่างขั้นที่ 1 ก็คือการร่างกระบวนทัศน์ และขั้นที่ 2 ก็นำไปสู่การยืนยันกระบวนทัศน์จากผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 คนผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 คนประกอบไปด้วย 1. ผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชน 2. ผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษา 3. ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา 4. ศึกษานิเทศและ 5. ผู้
นักวิชาการ
นักวิชาการของมหาวิทยาลัยนะครับผมก็ยืนยันองค์ประกอบไม่ใช่ยืนยันกระบวนทัศน์ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้มาเป็นตัวของกระบวนทัศน์ในการระดมทรัพยากร ก็จะกลายเป็นก็จะมีคำสร้อยข้างหน้าประกอบกับองค์ประกอบ จาก การบริหารทรัพยากรก็จะกลายเป็นกระบวนทัศน์การบริหารทรัพยากรกระบวนทัศน์ภาวะผู้นำกระบวนทัศน์การมีส่วนร่วมเป็นต้นครับผมเดี๋ยวส่วนของผลการวิจัยของคุณครู มุกจะได้กล่าวต่อไปครับผม
ค่ะสำหรับผลการวิจัยนะคะ จากที่ได้กล่าวมาจากข้างต้นแล้ววัตถุประสงค์นำสู่แนวกรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ และวิธีการดำเนินงาน ซึ่งจากวัตถุประสงค์มี 2 ข้อ ผู้วิจัยก็ได้นำเสนอผลการวิจัยทั้ง 2 ข้อเหมือนกันค่ะ ในข้อแรกคือเพื่อศึกษาองค์ประกอบและแนวทางในการบริหารทรัพยากรในการระดมทรัพยากรนะคะ ผลการวิจัยก็จะได้องค์ประกอบค่ะ คือ 1 องค์ประกอบทั้ง 7 องค์ประกอบอย่างที่ครูเมนทอร์ได้กล่าวเมื่อกี้นะคะ ทั้งองค์ประกอบทั้ง 7 ด้านก็คือมี 1 การบริหารทรัพยากร 2 ภาวะผู้นำ 3 การมีส่วนร่วม 4 ความศรัทธา 5 แรงจูงใจ 6 กฎหมาย และ 7 การประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็มีแนวทางค่ะ แนวทางที่ได้นะคะ คือเขาจะหาทั้งองค์ประกอบและแนวทาง แนวทางที่ผู้วิจัยได้ ผลออกมาทั้ง 7 แนวทางขออนุญาตในการ บอกผลนะคะ แนวทางที่ 1 ก็คือผู้บริหารเนี่ยค่ะจะต้องใช้ทรัพยากรทางการศึกษาที่ได้มาอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างรายได้จากสิ่งที่มีอยู่นะคะ พอเรามีอยู่แล้วเราก็สร้างจากสิ่งนั้นแล้วก็เราก็ระดมมาเพิ่มนะคะ 2 ก็คือผู้บริหารหรือหัวหน้างานเนี่ยค่ะจะต้องจำเป็นมีกระบวนการในการกระตุ้นชี้นำนะคะ แล้วก็ผลักดันให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะมีความเต็มใจหรือว่ากระตือรือร้นในการที่จะเข้าร่วมในการระดมทรัพยากรนะคะ ให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ค่ะ 3 แนวทางที่ 3 นะคะ คือผู้บริหารจะต้องทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยค่ะมีส่วนในการที่รู้สึกความเป็นเจ้าของจากที่เราได้สัมมนาครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือให้ทุกคนนี่ค่ะรู้สึกว่าเป็นเจ้าของโรงเรียนร่วมกัน รู้สึกว่าเนี่ยคือของของเรานะคะ เราก็จะได้รักแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือนะคะ ด้านที่ 4 ค่ะคือ ผู้บริหารเนี่ยค่ะจะต้องสร้างศรัทธานะคะ สร้างศรัทธาสร้างเป็นตัวบุคคลเนี่ยค่ะให้น่าเชื่อถือเมื่อผู้บริหารเมื่อตัวผู้บริหารเนี่ยค่ะสร้างศรัทธาได้แล้วมีความน่าเชื่อถือแล้วมันก็จะ ทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ชักชวนได้ง่ายขึ้นเมื่อผู้บริหารมีความ น่าเชื่อถือสร้างศรัทธาได้ง่ายขึ้น 5 ค่ะผู้บริหารจะต้องสร้างแรงกระตุ้นค่ะ อย่างเช่นการประกาศความสำเร็จนะคะ ประกาศเกียรติคุณหรือว่าอย่างที่เห็นว่าเวลามีผ้าป่าจะมีการลดหย่อนภาษีเนี่ยค่ะเป็นการสร้างแรงจูงใจเข้ามาอีกนะคะ ก็คือเป็นเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรนะคะ และ 6 ผู้บริหารจะต้องศึกษาแล้วก็ปฏิบัติงานภายใต้กรอบของกฎหมาย ทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่ละเมิดเหมือนเมื่อเช้าที่เราเข้าสัมมนาก็คือต้องเป็นธรรมต้องสามารถที่จะตรวจสอบได้ นั่นก็คือใช้ตัวกฎหมายนะคะมาช่วยนะคะ ก็คือทุกอย่างจะต้องนำเข้าสู่ระบบบัญชีธนาคารทั้งหมดมีรายรับรายจ่ายทำให้เห็นว่าโปร่งใสว่าตรวจสอบได้นะคะ และ 7 แนวทางที่สุดท้ายก็คือผู้บริหารเนี่ยค่ะจะต้องนำเสนอถึงเป้าหมาย คือการประชาสัมพันธ์นั่นเองนำเสนอถึงเป้าหมายว่าเราได้ทำอะไรไปแล้ว แล้วได้สำเร็จอะไรแล้วบ้าง 1 2 3 นะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะ เป็น แล้วความสำเร็จของมันเนี่ยค่ะจะเป็นเครื่องยืนยัน ความประจักษ์ของความสำเร็จ อย่างเช่นนักเรียนที่มีคุณภาพนะคะ ก็จะสร้างเขาเรียกว่าสร้างศรัทธาจากตรงนั้นได้อีกว่าโรงเรียนเนี้ยค่ะ สามารถทำให้นักเรียนที่เป็นผลผลิตสำคัญของโรงเรียนเนี่ยค่ะทำให้มีคุณภาพ ผู้ปกครองหรือว่าส่วนเกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายต่างๆ ก็จะ เชื่อมั่นแล้วก็ทำให้การระดมทรัพยากรเนี่ยค่ะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่คือ ยังไม่จบนะคะ <laughs> คือ ผลการวิจัยนะคะ ผลการวิจัยของข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 2 คือกระบวนทัศน์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะนำไปสู่กระบวนทัศน์ของการระดมทรัพยากร กระบวนทัศน์นะคะ ผู้วิจัยเนี่ยค่ะก็ได้มาทั้งหมด 7 กระบวนทัศน์ด้วยกันนะคะ โดยแต่ละกระบวนทัศน์เนี่ยค่ะก็จะมีวิ การดำเนินงานที่ได้จากการไปสัมภาษณ์จากผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทั้ง 5 คนนะคะ โดยได้มาทั้งหมด เขาก็จะสรุปมาว่าการบริหารทรัพยากรนะคะมีทั้งหมด 3 มิติด้วยกัน ภาวะผู้นำมี 4 มิติ การมีส่วนร่วม 4 มิติ ความศรัทธา 4 มิติ แรงจูงใจ 3 มิติ กฎหมาย 3 มิติ แล้วก็การประชาสัมพันธ์อีก 3 มิติค่ะ ในแต่ละมิติเนี่ยค่ะก็จะเป็นส่วนประกอบว่าประชาสัมพันธ์อย่างไรให้ อย่างเช่นนะคะ ประชาสัมพันธ์อย่างไรให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ในแต่ที่เป็นกระบวนทัศน์ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่าคือชุดความคิดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ และกลุ่มของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ